ต่อไปนะครับ Bollinger Band นะครับ Bollinger Band ก็บอกถึงความผันผวนของราคาในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ก็เราสามารถใช้ตัวนี้ดูได้ว่า ตอนนี้ราคามันถูกหรือมันแพงอยู่นะครับ หรือว่าดูได้ว่าตอนนี้มันมีคนแห่ซื้อแห่ขายไหมนะครับ ค่าที่เราจะใช้ดูมี อยู่ 3 ค่านะครับ upper band lower band แล้วก็ moving average line นะ ให้เพื่อนๆไปที่ Binance นะครับ แล้วก็เพิ่ม indicator ที่ ใช้ตัวอักษรว่า BOLL นะครับ นะ ก็เดี๋ยวไปเพิ่มกันก่อนเนาะ นะครับ มาที่ตรง technical นะครับ แล้วก็ เลือกตรง main ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรง BOLL ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว MA ผมเอาออกก่อนนะครับ จะได้ ไม่สับสนนะครับ เนี่ย ตรง BOLL ตรงนี้นะครับ ก็จะมี 3 ค่านะครับ มี up มี down แล้วก็มี เส้นค่าเฉลี่ย MA นะครับ ตรงกลางนะครับ ที่เป็นสีม่วงนะ ก็เดี๋ยวกด save เลยนะ เนี่ยครับ ตัวเส้นสีฟ้าที่อยู่ขอบด้านบนนะครับ เป็น up นะครับ ตัวเส้นสีฟ้าที่อยู่ด้านล่างเป็น down นะครับ แล้วก็เส้นสีม่วงที่อยู่ตรงกลางเป็น moving average line นะครับ เราจะดู วิธีการดูนะครับ เดี๋ยวมาดูทีละข้อเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ ถ้าเส้นทั้ง 3 ห่างกันมาก แสดงว่าราคาแกว่งมาก ผันผวนมากนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเส้น 3 เส้นนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มันห่างกันนะครับ แสดงว่า เนี่ยราคามันลงเร็วนะครับ ผันผวนมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นนิดเดียวลงนิดเดียว ขึ้นนิดเดียวลงนิดเดียวอย่างเงี้ย เส้นมันจะไม่ห่างกันมากนะครับ เนี่ย เห็นไหม upper เส้นกลางแล้วก็เส้นล่าง มันจะใกล้กันนะครับ แต่ถ้าเกิดมันห่างกันอย่างเงี้ย แสดงว่ามันอาจจะขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ อันนี้ข้อแรกนะครับ ข้อที่ 2 ถ้ามันใกล้กันมากราคาแกว่งน้อย ผันผวนน้อยเนี่ย ถ้ามันใกล้กันแกว่งน้อยนะครับ ราคาจะไม่แกว่งนะ อันที่ 3 นะครับ ถ้าเกิดแท่งเทียนทะลุเส้น upper หรือเส้นบนนะครับ แสดงว่าคนเนี่ยมันแห่ซื้อละ ถ้าเราขายทำกำไรได้ก็ให้ขายเลยนะครับ ถ้าเกิดแท่งเทียนทะลุเส้น lower นะครับ ทะลุเส้นด้านล่าง แสดงว่าคนอาจจะแห่ขาย ให้เราอาจจะเข้าซื้อตรงนั้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีตรงไหนบ้างที่มันทะลุนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ นะครับ ทะลุด้านบนแล้วเราอาจจะ take profit ตรงนี้รอบหนึ่งนะครับ นะ เนี่ย ทะลุนะครับเนี่ยทะลุหมดเลยนะครับแสดงว่าคนเนี่ยไล่ราคาแห่ซื้อกันนะครับเนี่ย ก็ดูได้แต่ถ้าเกิดว่า มันทะลุลงนะครับเนี่ย ทะลุลงเส้นด้านล่างเนี่ยแสดงว่า คนเริ่มเทขายแล้วครับเนี่ยครับเทขายเทขายมันก็ขาลงนะ เราก็อาจจะหาจุดซื้อเก็บไว้ตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ จุดที่ upper ห่างกับ lower มากที่สุดนะครับแสดงว่ามีการเปลี่ยนเทรนด์นะครับ เปลี่ยนเทรนด์ยังไงนะครับเนี่ย จุดแถวเนี้ย เนี่ยจุดเนี้ย มันห่างกันนะครับ ตรงนี้มันยังใกล้กันอยู่นะครับพอ มันชี้ออกอย่างเงี้ยเริ่มชี้ออก มันเริ่มห่างกันมากขึ้นเนี่ยแสดงว่ามันเริ่มเปลี่ยนเทรนด์ละจากตรงนี้มันเปลี่ยนเทรนด์จากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับ ดูตรงไหนอีก เนี่ยจากตรงเนี้ย ตอนแรกมันแคบๆอยู่ไหมครับ พอมันเริ่มอ้าปากกว้างนะครับเริ่มขยายเนี่ยแสดงว่ามันเปลี่ยนเทรนด์ละ จากตรงนี้ก็คือเปลี่ยนเทรนด์จากขาขึ้นนะครับเป็นขาลงนะอย่างเงี้ย เราก็ใช้ตัวนี้ดูได้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับอีกเหมือนเดิมนะครับก็คือเราไม่ควรจะใช้ Indicator Bollinger Band เพียงอันเดียวในการหาจุดเข้าจุดออกนะครับเราควรจะใช้ 2-3 Indicator นะครับ แล้วก็เทียบกันนะครับแล้วก็หาจุดเข้าจุดออกนะฮะ